สองหนุ่มวันนี้มาร่วมงาน
ครับ
พ่อหนุ่มสายแฟชั่นทั้งสองยังไงบ้างคะ
ดีใจมากๆครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้นะครับก็
ครับ
จี คิว ครบรอบ สิบ ปีทั้งทีเนี่ยเราก็ต้องมาหน่อยดีกว่า เพราะว่าเราก็ชื่นชอบทางด้านแฟชั่นอยู่แล้ว
ใช่เพราะ
ตัวนานี้เองก็ชอบ
ถูกครับเพราะกว่าจะครบสิบปีก็รออีกสิบปีเป็นยี่สิบปีข้างหน้า
ใช่ กลัว ยี่สิบ ปีข้างหน้าจะไม่ได้มาครับ ก็เลยต้องรีบมา สิบปีนี้ก่อน
ก็ต้องรีบมาก่อนครับ
<laughs>
เอาเป็นว่าชุดแฟชั่นแบบนี้ยังไงบ้างคะหนุ่มสายแฟชั่นอย่างเรา
งานนี้มาในลุคของอะไรครับ
วันนี้มาใน Dolce Gabbana ครับอ่ะพี่ออฟนะครับมารู้ของครับ
อ๋อผมมาจากจีวองชี่ครับมาจากเซตของจีวองชี่ทั้งหมดเลย
ครับผม ครับ
ดูทรงมันก็เหมือนกัน
จริงๆผมมีเต็มกว่านี้นะครับ จริงๆแล้ว
โอ้
แต่ว่าเดี๋ยวมันเต็มเกินถอดดีกว่า ขอโทษครับ
ว่าถึงความเท่นี้
อยากอวดแหละไม่ใช่อะไรหรอก
งานนี้จะอวดอะไรไหมคะ
ไอ้นะครับ
จะอวดอะไรไหม
มีเท่านี้แหละครับ
ให้ผมพูดอะเดี๋ยวพี่ๆจะมองไม่ดีครับ
มีเท่านี้ ไม่ไม่ต้อง <laughs> เปลี่ยนแล้วครับ
โอเคโอเค
วันนี้มันเป็นแบบรูปภาพที่มาจากแนวเป็นรูปภาพที่ไม่เคยไม่เคยเห็นได้มา
ใช่ครับก็
ไงบ้าง
ก็เอาจริงๆเราก็ไม่ไม่เคยเห็นเหมือนกันเรามาเห็นที่นี่ที่แรกใช่ครับก็ชอบครับเท่ดีถ้าใคร
ใช่ คือเท่ทุกคนเลยครับเท่ทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นโอ้ยอย่าให้ไล่ชื่อเลยมันสิบคนมันเยอะเกินครับ
เท่ทุกคนครับ
แต่ว่าดีๆทุกคนเลยทำออกมาดีทุกคนเลยครับ
ใช่ ไอตอนตอนที่เห็นแบบรูปปกผมว่ามันว้าวละใช่
อืม พอเห็นรูปแบบเดี่ยวของตัวเองแต่ละคนก็คือว้าวมากๆเลยครับ
ดีครับดีครับ
ทำไมความฮอตความเท่ของเรามันแบบว่าทวีคูณเหมือนสิบปี จี คิว หรือเปล่าเนี่ย
ก็อันนี้ต้องให้คนอื่นตัดสินใจครับว่าเราจะฮอตเหมือนคนอื่นไหมหรืออะไรยังไงก็
อ๋อ
แต่เราก็ก็ได้อยู่แหละครับเนาะเนาะ
ครับ
<laughs> ไม่ไม่กล้าตอบเลยคำถามเนี้ย
อ่ะให้ฝากปกของเราหน่อย
โอเคครับผมก็ปก จี คิว ครบรอบ สิบ ปีนะครับ ก็มีศิลปินทั้งหมด สิบ คนเลยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ เอ่อมาจับจองนะครับ แล้วก็อยากให้มีอยู่ในบ้านของทุกคนนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีรูปภาพเดี่ยวของพวกเราด้วยนะครับสามารถมาดู
ใช่ครับ
Exhibition ที่นี่ได้เลยนะครับผมที่
ถูกครับ
Central World นะครับ
วันที่เจ็ดถึงวันที่แปดนี้นะครับใครว่างก็มาดูพวกเราได้ครับไม่ไม่เสียใจแน่นอนเพราะเท่กันทุกคนครับ
หูย
โดยเฉพาะป่าออฟ
ไปเป็นป่าไปแล้ว
โอเค
พูดขนาดนี้อยากได้อยากเห็นภาพโพสเท่ๆหน่อยสิเออยังไงสิ
เอาจริงๆยืนเฉยๆก็เท่อยู่แล้ว
ผมก็ไม่อยากทำอะไรเยอะครับ
แต่กลัวให้ยิ่งทำมันยิ่งดูไม่เท่ครับก็อยู่อยู่เฉยๆดีกว่า
<laughs>
นิดนึงซีรีส์พี่ออฟตอนนี้
โอเคครับ
เจนนี
ครับ The Trainee เอ่อกำลังดีเลยครับ แล้วก็ อี พี นี้น่าจะเป็น อี พี ที่ สิบ แล้วครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ดูกันเยอะๆครับ คือดีใจมากที่ The Trainee เนี่ย คนนอกดูเยอะมาก คนอื่นๆดูเยอะมาก เพราะว่าเขาอาจจะเกิดจากประสบการณ์จริงอะไรอย่างเงี้ยครับด้านนี้เคยฝึกงานปะ
ครับ
เคยฝึกงานปะ
ยังครับ
ยังไม่เคยฝึก
ยังครับ
อาจจะยังไม่เข้าใจแต่ว่าหลายๆคนที่เคยฝึกงานน่ะน่าจะเข้าใจในเรื่องนี้แล้วก็น่าจะแบบอินอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เขาบอกว่าแบบเดี๋ยวอาทิตย์นี้นี่คือจะเป็นว่าเฮ้ยอยากจะเป็นมากกว่าน้องฝึกงานไหมอะไรยังไง
ต้องรอดูใน อี พี ต่อไปครับ เพราะว่าเรื่องราวมันก็เข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยว Final อี พี ครับวันที่ สิบห้า กันยายนนี้เดี๋ยวได้ดูด้วยกันแน่นอนครับ
แล้วก็ฝั่งที่นานี้นะคะ
ครับ ก็เดี๋ยวนี้จะมีซีรีส์ on ในเดือนหน้านะครับ ฝากด้วยครับ High School Frenemy มิตรภาพคาบศัตรูครับ ก็เร็วๆนี้ครับได้ดูกันแน่นอน ฝากด้วยครับ คือถ้าถ้าพูดถึงความสนุกก็เปรียบเทียบเป็นเหมือนหมาล่าครับ ก็มีสี่หม้อแล้วก็แบ่งแบ่งครบรสเลยถือว่าดีครับ
โอ้โหมึงเตรียมตัวมาปะเนี่ย ดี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 อยากดูอยากดูมากเพราะว่าเรื่องเรื่องนี้ถ่ายถ่ายนานมากแล้วครับ
<laughs> ครับผมก็ฝากฝาก ถ่ายนานมากครับใช่ครับ
ระยะเวลาการถ่ายทำนานมากก็อยากดูครับ แล้วก็ได้ผู้กำกับเป็นพี่ฝนด้วยก็เลยแบบ
ฝากด้วยครับฝากด้วยครับ
อยากดูครับ
วันนี้ตอนนี้เหมือนตั้งใจมาแบบว่า
โปรโมทซีรีส์เลยปะ
ครับอยากให้ดูกันเยอะๆครับเพราะว่าพวกเราทุกคนตั้งใจมากดูกันเถอะครับพวกพวกผมพวกผมโอ้โห
ผมเหนื่อยพวกผมเนี่ยมึงพูดไปเลยว่าพวกผมเหนื่อยพูดไปเลย
พวกผมโอ้โหเลยอ่ะ ครับผมพวกผมก็มีเหนื่อยบ้างแต่ก็สนุกครับครับผม
อ่ะงั้นฝากเนาะฝากให้แฟนติดตามทั้งเทนนีเลยค่ะกำลังเข้มข้นแล้วก็เดี๋ยวต้องรอดูนานี้กับมาล่า
ครับ
โอเค ก็สำหรับออฟนะครับฝากด้วยครับ The Trainee นะครับ ก็เป็นซีรีส์ที่ทุกคนน่าจะชื่นชอบครับ แล้วก็ใครหลายคนน่าจะมีประสบการณ์เกี่ยวกับการฝึกงานอะไรเงี้ยมันก็มาดูกันได้ครับผมฝากด้วยครับ The Trainee ทุกวันอาทิตย์สองทุ่มครึ่งทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ครับ
ครับอันนี้ก็ฝากด้วยนะครับกับ High School Frenemy มิตรภาพคาบศัตรูนะครับก็ในเดือนหน้าได้ดูกันแล้วแน่นอนยังไม่อยาก spoil เยอะครับเพราะว่าอยากให้ไปดูกันจริงๆครับรอดูครับ
มีตีกันปะ
มีครับเอ้า
อ๋อโทษทีครับ
ครับผม
<laughs>